มาดูที่จังหวัดเชียงรายนะครับคุณผู้ชมคือก็ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนการฟื้นฟูของจังหวัดเชียงรายเนี่ยหนักหนาจริงๆเพราะว่าต้องสู้กับดินโคลนนะบ้านเรือนอาคารสิ่งปลูกสร้างถนนหนทางท่อระบายน้ำอะไรต่างๆตอนนี้เนี่ยยากไปหมดเพราะว่าโคลนไปอุดตันแต่อีกหนึ่งอย่างเลยที่ละเลยไม่ได้ก็คือสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่สูญเสียคนรักคนในครอบครัวไปกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับจำเป็นต้องได้รับการเยียวยาด้วยเช่นเดียวกันทางกรมสุขภาพจิตก็เลยจัดทีมสหวิชาชีพที่ให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจหรือว่าทีม เอ็ม แคท นะครับลงพื้นที่ไปทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเพื่อดูแลฟื้นฟูสภาพจิตใจผู้ประสบอุทกภัยในขณะที่ทางตำรวจทหารคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนี่แหละนะครับมาเป็นกำลังหลักในการฟื้นฟูในส่วนของอาคารบ้านเรือนประชาชนที่อำเภอแม่สายครับพาคุณผู้ชมไปดูนะกำลังพลจากตำรวจสอบสวนกลางในจากส่วนกลางขึ้นไปเลยนะครับไปร่วมกับชุดจิตอาสาตำรวจน้ำจากกองกำกับการ สิบสอง กองบังคับการตำรวจน้ำ สอง ชุดปฏิบัติการเข้าไปช่วยฟื้นฟูบ้านของผู้ประสบอุทกภัยในกลุ่มเปราะบางที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบริเวณชุมชนบ้านเกาะทรายซอย สิบห้า ตำบลแม่สายซึ่งการทำงานเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นใช้กำลังคนเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นขุดตักดินโคลนกวาดโคลนออกจากตัวบ้านตามตรอกซอกซอยแบบที่เห็นในภาพแบบนี้เพราะว่าจะเครื่องจักรอะไรก็ดีเนี่ยมันเข้าไม่ได้ครับเพราะว่ามันคับแคบมากก็ต้องใช้กำลังทหารกำลังตำรวจแบบนี้แหละ เมื่อสักครู่อันนี้คือตำรวจสอบสวนกลางเราไปดูในส่วนทหารบ้างครับทหารกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากอันนี้ช่วยกันลำเลียงถุงยังชีพครับขึ้นไปที่เฮลิคอปเตอร์เพื่อจะนำไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากในตำบลบ้านโป่งที่อำเภอเวียงป่าเป้าอีกหนึ่งอำเภอที่อ่วมเหมือนกันนะที่จังหวัดเชียงราย เฮลิคอปเตอร์ก็ลำเลียงถุงยังชีพแล้วก็นำลงไปจอดที่สนามชั่วคราวที่บ้านแม่แวนตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายแล้วก็มีผู้นำท้องถิ่นเนี่ยไปรอรับตรงจุดนั้นนะครับจากนั้นก็นำถุงยังชีพที่มาทางเฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับตอนที่จอดเนี่ย ลำเลียงใส่รถกระบะแล้วก็ส่งต่อเข้าไปในพื้นที่เวียงป่าเป้าต่อไปนะแต่ว่าปรากฏว่าเข้าไปได้ระยะทางหนึ่งเท่านั้นนะพอสุดทางเนี่ยก็ต้องลำเลียงด้วยการเดินเท้าต่ออยู่ดีนะคือรถเนี่ยมันก็ได้ถึงแค่จุดนั้นนะครับก็นำไปช่วยผู้ประสบภัยที่ตำบลบ้านโป่งซึ่งเส้นทางที่ถูกตัดขาดนะแล้วผู้ประสบภัยก็กำลังรอการช่วยเหลือฟื้นฟูอยู่ครับ
ด้านนางนนพันธ์ล่ำซำทูตองค์การยูนิเซฟประจำประเทศไทยก็ลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของจำเป็นนะคะอย่างเช่นชุดสุขอนามัยเครื่องใช้สำหรับทารกหนังสือของเล่นเอาไปมอบให้กับเด็กและครอบครัวที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายค่ะโดยตั้งแต่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือยูนิเซฟร่วมมือกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าไปช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบรวมถึงอพยพเด็กและก็เด็กไร้สัญชาติในหมู่บ้านที่เข้าถึงยากขออภัยค่ะรวมถึงเข้าไปช่วยเหลือเด็กอพยพและเด็กไร้สัญชาติในหมู่บ้านที่เข้าถึงยากโดยเร่งแจกจ่ายสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตค่ะขณะที่วันนี้นะคะนายแพทย์สิริศักดิ์ทิติดิลกรัตน์รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็ลงพื้นที่ไปหมู่หกตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายพร้อมบุคลากรด้านสาธารณสุขอาสาสมัครและอสม.
ซึ่งเป็นทีมที่ลงพื้นที่ไปช่วยดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เพื่อให้ทุกคนมีขวัญกำลังใจ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้เสียชีวิต ผู้สูญหาย ผู้บาดเจ็บ และกลุ่มเปราะบาง ให้ได้รับการดูแลด้านจิตใจทันที ลดความเสี่ยงต่อการมีปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวค่ะ
ส่วนทางด้านคุณหมอคงศักดิ์ชัยชนะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายก็เปิดเผยครับว่าหน่วยบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายตอนนี้จัดชุดปฏิบัติการที่ชื่อว่าเคาะประตูบ้านนะฮะไปติดตามสถานการณ์สุขภาพไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับไปตามดูซิว่ามีใครป่วยเป็นโรคที่มากับน้ำท่วมไหมรวมถึงไปเยียวยาสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยด้วยนะครับโดยไปเนี่ยไม่ได้ไปมือเปล่านะแต่ว่าจะมีจัดชุดรักษาน้ำกัดเท้ายากันยุงยาแก้คันยารักษาโรคผิวหนังแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านไปแจกจ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับนอกจากนี้จัดทีมออกเยี่ยมประเมินติดตามฟื้นฟูผู้ประสบภัยที่มีภาวะเครียดผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับ